สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาสะดุดกรวยนะ ถูกเจ้าหน้าที่โบกเรียก แต่ว่าไม่ตรวจอะไรผมหรอกเรียกมาแล้วก็ไม่ยอมตรวจผมนะก็เลยไหนๆก็เรียกแล้วก็เลยมาดูสักหน่อยนึง นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู ป้ายชื่อผู้ควบคุมหน่อย คือ <coughs> อันนี้ก็เป็น ผู้ควบคุมโอ้โหทำไมหลายชื่อจังเลยอะ พันตำรวจตรี เกิกชัยสุขันทองพันตำรวจตรี อ่า ตรีพิทักษ์ ชาวรกรรม แล้วก็ร้อยตำรวจเอกดนตรี ณรงค์ศักดิ์อ่าฮะมีสามคนนะนะ แล้วก็เบอร์โทรผู้การเนี่ย ไม่มีนะเอามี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 โอเค ผู้ผู้การจังหวัดปทุมนะมีอยู่นะโอเคครับ แต่ว่าผมมองว่ามันมันดูมืดมากเลยอ่ะ <coughs> มันดูมืดจังเลยอ่ะ อ่านี่นะดูรถเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ไม่มีป้ายนะ ไม่มีป้ายทะเบียน นี่นะรถตำรวจนะไม่มีป้ายทะเบียน ซี พี อาร์ นี่มีโลโก้นะครับสภ.ประตูน้ำอ่าสภ.ประตูน้ำจุฬา นะครับ โหลูกพี่ทำไมมันดูมืดๆจังเลยลูกพี่ แสงไฟไม่มีเลยอ่ะ ทำไมมันดูมืดๆจังเลยพี่ ครับผม พี่เกิกชัยเหรอฮะ สารวัตรเกิกชัยเหรอครับ อ่าไม่ตอบนะ เราก็ผมก็พอดีโดนเรียกไงก็เลยมาสอบถาม ไม่ได้มากวนนะครับผมมาสอบถาม นะฮะ
มา
นะ
แล้วขี่มา
อันนี้ก็เป็นรถของทางเจ้าหน้าที่นะครับ ผมมองไม่เห็นนะมันมืดนะฮะคือมันมันแสงไฟมันมืดนะครับผมมันมองไม่เห็น นะครับ
เก้า
ลองดูนะครับ
อ่า
ลองดูนะ
ครับ
ลองดูนะ
ผมจะสอบถามว่าทำไมดูด่านมันดูมืดๆจังเลยพี่
อ๋อแสงเลยแสงสว่างเลยไม่คือเท่าไหร่ละ
ครับ
ไว้ผม
วันนี้ใครเป็นผู้ควบคุมครับพี่
รักครับ
สารวัตรเป็นผู้ควบคุมเองเลยใช่ไหม
เองครับ
ครับผมทำไมมันดูมืดๆจังเลยพี่
ไม่มืดครับไม่มืดครับ
อะไรนะครับ
เสียง แสงมืดครับมีครับ
มันมืดอะมันมืดมากเลยนะเนี่ยฮะไม่มีแสงไฟอะไรเลย
วางห่างอยู่นั้นได้นะครับ
นะครับ
นะครับ
นี่ฮะ
ผมเองแต่ว่า
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละพี่เป็นสารวัตรผมก็ถามสารวัตรไงว่าทำไมด่านมืดจัง นะครับ <laughs> เออ ก็มาสอบถามกันมันเห็นมันมืดไงแล้วทีเนี้ย ผมสอบถามหน่อยรถเจ้าหน้าที่ทำไมไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนครับพี่ เนี่ยมอไซค์คันนั้นน่ะ แล้วต้องนำมาใช้กันเนี่ย นะถามได้ดีแล้วไม่ตอบมาแบบเหมือนไม่เต็มใจจะตอบอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เออ
เปิดเสียเนี่ย เออเดี๋ยวครับ แล้ว
พี่มอไซค์อ่ะจัดการหน่อยดิ ทะเบียนไม่มีเนี่ยเออเนี่ย ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ย เนี่ยคันนี้เนี่ยสภ.ประตูน้ำจุฬาครับ
เป็นผู้ใช้กฎหมาย
เออเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายแล้วเอารถนี้มาใช้เหรอ
ต้องใช้ผู้อื่น
เออ
เนี่ย
ผมก็มาสอบถามดีๆ
จ้องจะจับแต่ชาวบ้านเขาลุกเลยให้ดี
แล้วมันมืดก็มันโอ้โหด่านมืดมากขอบอกเลย นะครับ สารวัตรเอาไงอะมอไซค์คันนั้นเอาไงอะ สารวัตรครับ มอไซค์คันนั้นเอาไงครับ เนี่ยผมก็ชี้ความผิดอยู่เนี่ย จัดการให้หน่อยดิ จัดการให้หน่อย อุ้ย มา มาทำเป็นมามีอารมณ์ประชาชนเข้ามาสอบถามดีๆผมจะไม่ตั้งใจจะมานี่ด้วยซ้ำไปเขาโบกรถเรียกผม นะครับโบกรถเรียกผมแล้วเขาไม่ตรวจอะไรเลย พอเห็นว่าผมมาเป็นนักรบด่านเถื่อนมาเนี่ยไม่ปรากฏว่าไม่ไม่อะไรทั้งนั้นเลย นะครับ ด่านมืดมากครับผมบอกเลย นี่ฮะ เอ่อ ตอนนี้เราอยู่บนถนนเส้นพหลโยธินนะครับผม อยู่ตรงเอ่อ อะไรเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ยอะไรนะ เอ่อข้างหน้าข้างหน้าอีกนิดเดียวก็จะถึงฟิวเจอร์พาร์คครับผมนะฮะ แล้วเวลาสอบถามถามไม่ตอบนะฮะสารวัตรคุมเองเลยนะวันนี้ สารวัตรคุมงานเองครับ เป็นผู้ควบคุมด่านนะฮะสารวัตรมาคุมเองแล้วเอารถมอเตอร์ไซค์ให้ลูกน้องเอารถมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาใช้งานผมเข้ามาสอบถาม มีปฏิกิริยามีปมีปฏิกิริยาที่แบบว่า ไม่อยากจะคุยกับพวกผมอ่านี่ฮะคันนี้เลยครับ เอาไงครับพี่เอาไงเนี่ย
จ้องจับ
ผมกำลังผมกำลังชี้ความผิดอยู่เนี่ย ทำไมเงียบกันจังอ่ะ
ทำงานอยู่มันตอบยังไงเนี่ยรถตรงกันเนี่ย รถพวกกันเนี่ยแต่ป้ายไม่ติดเนี่ยเราตัดทำได้
คือด่านมันมืดนะครับทุกคน ผมไม่ได้มีอคติกับทางเจ้าที่คือเมื่อกี้ผมเข้ามาสอบถามดีๆแต่ปรากฏว่าไม่ไม่ตอบไม่อะไรนะแบบทำทำเหมือนว่าผมไม่มีตัวตนยืนอยู่ตรงนี้ นะครับผม พันตำรวจตรี เอ่อ ท่านเกิกชัยหรือว่าท่านตรีพิทักษ์ผมไม่แน่ใจเมื่อกี้นี้ นะ
แม่เลโก้เนี่ย ดูพอตูน้ำจุฬา
นี่ฮะให้ดูเลยเนี่ยความผิดอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยโลโก้อยู่นี่ด้วยเนี่ยเอา
ผมไม่มีประชาชนขับมาหรอก
ตัวเองทำไม่ถูกต้องเลยทำผิดกฎหมายเนี่ย เอารถไม่ติดแผ่นป้ายภาษีมามันผิดกฎหมาย สงสัยเนี่ยประชาชนผมสงสัยว่ารถคันนี้
ไม่ต้องสงสัยอะไรพี่ตำรวจ
เออ เนี่ยผมสงสัยว่าเออรถรถรถใครหรือเปล่าเออ
จับชาวบ้านเขาแต่รถตัวเองเนี่ยแผ่นป้ายทะเบียนไม่ติด นะ เอาที่ตรงนี้
ถามดีๆ เป็นถึงสารวัตรจราจรเอาสารวัตรอานะ แต่การพูดคุยกับประชาชนเนี่ย กล้อง body cam มีกันไหมนั่นน่ะ ติดกล้อง body cam ไหมพี่ ทำงานกันยังไง ระเบียบไม่ได้ทำไม่ทำตามทุกอย่าง เนี่ยแสงไฟก็ไม่มีครับมืดมากเลยเนี่ยสังเกตไหมครับว่าตรงนู้นน่ะแสงไฟจะมีนะฮะ เขาจะมาตั้งตรงแสงไฟที่ไม่มีเนี่ยฮะนี่ฮะตรงนั้นติดหมดเลยนะตรงนี้ไม่ติดนะฮะ มามาจับประชาชนในตัวโอ้โหย แต่รถตัวเองมันนำมาใช้เนี่ยผิดกฎหมายนะครับไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน อะไรกัน
ยานแบบว่าตั้งวันสามวันประกาศประกาศวันนี้แล้วอ่ะ
เออ ทำให้มันถูกต้องหน่อยไม่ได้กันหรือยังไง เนี่ยเราเอากลวยอะไรมาวางกันเนี่ยตั้งด่านกันเนี่ยมืดๆเนี่ยในที่มืดๆเนี่ย ค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆครับผม ดูวิธีการทำงานของเขานะ ตอนนี้มีเรียกแล้วนะ เมื่อกี้นี่รถจอดเต็มเลย ตอนนี้ไม่เรียกแล้ว ไม่รู้ว่ามีคนอยู่ข้างในหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ ฟิล์มมันมืดนะครับ เนี่ยให้ดู แม้แต่ ตัวนี้ยังมองไม่เห็นเลยนะ เห็นลางๆครับผมในกล้องนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าแสงสว่างมันไม่มีไงครับ เนี่ยสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ครับผม คงมาถามดีๆ เอาไงดีครับไม่รู้เหมือนกันพี่ เนี่ยผมชี้มูลไปแล้วเนี่ยผมชี้ความผิดให้เห็นแล้วเนี่ย เนี่ยประชาผมเป็นประชาชนเนี่ย ผู้เสียภาษีคนหนึ่งอ่ะผมเห็นผมเห็นความผิดนะเนี่ยเอายังไงดีเนี่ย เนี่ยเนี่ยมอไซค์คันนี้ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยเอาไงดีอ่ะ
ความผิดของตัวเองแทบมองไม่เห็นแต่ความผิดของประชาชนเนี่ยโหทั้งภูเขา
อ่าบอสิบสี่แล้วครับปิดแล้วเก็บแล้ว
อายเนี่ยน่าอายมากเลย โอ้
ตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะฮะ นำรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาใช้ นะครับ
วัดดูอย่างนี้ ไป
เดี๋ยวเราก็ดูว่าใครขี่ไป
เออ รถเจ้าที่น่ะ
ผมจะนั่งเฝ้าอยู่นี้แหละนะ เก็บเก็บแล้วครับเก็บแล้ว เก็บด่านแล้วครับ วอสิบสี่แล้ว ดูไปเรื่อยครับดูไปเรื่อย มาจอดเมื่อกี้นี้นะ เห็นไหมอ๋อมีมีมีอยู่มีอยู่ เป็นทะเบียนตาโล่นะครับ แต่คันนั้นไม่มี เวลาประชาชนเข้ามาถามน่ะ ด้วยความสงสัยอ่ะควรจะตอบประชาชนด้วยความ เอ่อนอบน้อมนะฮะ เนี่ยคันนี้เลยครับคันนี้เลยเนี่ย นะเห็นชัดเจนไหม นะ เห็นไหมนะ นะ อ่ะ ไปโอเคเรา ไปกลับ เขาเก็บด่านแล้วล่ะ ฮะ อะไรนะบอกตำรวจไง อ่ะโอเค บ้ากลับบ้านเถอะ เขาเก็บแล้วอืม คือ ผิดเยอะครับผม มันมืดอ่ะเรื่องของเรื่องมันมืดอ่ะ แล้วนำรถที่ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนมาใช้นะฮะ อ่าโอเคทุกคนผมขอยุติไลฟ์เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน นะครับมาพี่กลับเถอะ โอเคครับสวัสดีครับทุกคน